สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 8 ธันวาคม 2566 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา 17:31 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ในวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรนำในเวืองดิ่งเวะประธานสภาแห่งชาติสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลไทย ในโอกาสนี้นายฟานจีทันเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทยนางเหงียนทีกิมอันล่ามประจำคณะประธานสภาแห่งชาติสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามปฏิบัติหน้าที่ล่ามภาษาเวียดนามไทยและว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาภัสสุขนันท์รองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรรักษาราชการแทนเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ประเทศไทยสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคม 2519 โดยมีความสัมพันธ์และความร่วมมืออันมั่นคงระหว่างกันมายาวนานตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปทรงเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 15-20 พฤศจิกายน 2535 เพื่อทอดพระเนตรสถานที่สำคัญทางศาสนาประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมรวมทั้งกิจการด้านการทหารและกิจการที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ ต่อจากนั้นเวลา 17:49 น.นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนำคณะผู้บริหารกระทรวงการคลังเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายเหรียญที่ระลึกพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเพิ่มเติมเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยทั้งนี้กระทรวงการคลังเปิดจำหน่ายเหรียญดังกล่าวตั้งแต่ปี 2560 เพื่อให้ประชาชนได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานวันกาชาดพุทธศักราช 2566 วันนี้เวลา 17:24 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนลุมพินีในการพระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้ชนะการประกวดร้านงานวันกาชาด100 ปีประเภทหน่วยงานรัฐได้แก่ร้านกองทัพอากาศและประเภทหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรอิสระเอกชนได้แก่ร้านการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกฟผ.จัดสร้างโดยใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมพระราชทานรางวัลผู้ชนะการประกวดผู้สูงวัยสุขภาพดีและผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานพร้อมกันนี้หน่วยงานที่ร่วมออกร้านกาชาดและผู้มีจิตศรัทธาเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทยสมทบงานกาชาดประจำปี 2566 พร้อมทอดพระเนตรการแสดงแหล่เพลงงานวันกาชาด100 ปีประกอบศิลปะการวาดเม็ดทรายและกระบวนแห่รถชุดย้อนวันวาน100 ปีงานวันกาชาด จากนั้นทรงเปิดงานวันกาชาด100 ปีพุทธศักราช 2566 ที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิดรื่นรมสุขลุดีณที่แห่งการให้และเสด็จไปยังศาลาภิรมย์ภักดีทอดพระเนตรหนังสือขนาดยักษ์ย้อนรอย100 ปีพุทธศักราช 2566 นำเสนอประวัติของการจัดงานกาชาดซึ่งเริ่มขึ้นเมื่อปี 2466 เพื่อเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณและพระราชกรณียกิจพระบรมราชูปถัมภกองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยและองค์อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยที่ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวไทยรวมถึงเพื่อเผยแพร่ภารกิจของสภากาชาดไทยภายใต้ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆตลอดจนประชาชนสนับสนุนกิจกรรมเพื่อสาธารณกุศลและเพื่อหารายได้โดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทยในการบรรเทาทุกข์บำรุงสุขบำบัดโรคและกำจัดภัยแก่ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส กิจกรรมภายในงานจัดขึ้นในรูปแบบย้อนวันวาน มีการออกร้านของหน่วยงานกว่า 300 หน่วยงาน และการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากร้านโครงการส่วนพระองค์อาทิ ร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทย ร้านโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา โอกาสนี้ทอดพระเนตรการประมูลผักดองวังสะประทุม และพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประมูล การชิงรางวัล การจำหน่ายสลากกาชาด การจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาย่อมเยา ทั้งนี้ขอเชิญชวนประชาชน นุ่งโจงห่มไทย เที่ยวงานวันกาชาดที่สวนลุมพินี ซึ่งจัดถึงวันที่ 18 ธันวาคมนี้ และร่วมกิจกรรมผ่านช่องทางออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบรรยายพิเศษพระราชทานแก่สำนักวิชาแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเป็นวันที่2วันนี้เวลา 11:39 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังอาคารสำนักวิชาแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายทรงบรรยายพิเศษพระราชทานแก่คณาจารย์และนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 3 จำนวน 57 คนเรื่องการเกิดโรคมะเร็งในหัวข้ออองโคยีนหรือยีนมะเร็งกับการควบคุมการเจริญเติบโตของเซลล์และเรื่องยีนยับยั้งการเกิดมะเร็งโดยโรคมะเร็งเกิดได้จากการกลายพันธุ์ของเซลล์และเกิดจากไวรัสที่แทรกแซงเข้าไปควบคุมการทำงานของยีนในเซลล์ปกติ จากการศึกษาวิจัยในระดับโมเลกุลพบว่ายีนของไวรัสเมื่อเข้าควบคุมแล้วจะเกิดการกลายพันธุ์ของยีนการย้ายตำแหน่งของโครโมโซมและการเพิ่มจำนวนของยีนอย่างรวดเร็วในปกติเซลล์จะถูกควบคุมโดยกลุ่มของโปรตีนให้มีการแบ่งตัวในอัตราที่เหมาะสมแต่หากเซลล์ผิดปกติจะเกิดกระบวนการต่อต้านการเกิดมะเร็งขึ้นด้วยการทำลายตัวเองแบบอัตโนมัติ นอกจากยีนก่อมะเร็งแล้วยังมียีนยับยั้งการเกิดมะเร็งหลายชนิดและทำหน้าที่ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของมะเร็งแตกต่างกันอาทิยีน P53 ที่ทำหน้าที่สร้างโปรตีนจำเพาะผ่านกระบวนการที่ซับซ้อนและเป็นนกลไกตรวจจับเซลล์ที่ผิดปกติทางพันธุกรรมมีการศึกษาในผู้ป่วยโรคมะเร็งหลอดอาหารและมะเร็งลำไส้และเพื่อให้เกิดความร่วมมือด้านวิชาการจึงทรงบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์กับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2565 เพื่อผลิตบุคลากรและขยายขีดความสามารถด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และสาธารณสุขในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนซึ่งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์สนับสนุนด้านการศึกษาการฝึกอบรมและการวิจัยโดยใช้ศักยภาพด้านเทคโนโลยีเฉพาะทางที่ทันสมัยถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับสำนักวิชาแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยป้องกันและรักษาโรคที่ได้มาตรฐานมีประสิทธิภาพสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน
มูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าเตรียมเปิดให้ประชาชนเข้าชมพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าวังสระประทุม พิพิธภัณฑ์สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าหรือพระตำหนักใหญ่วังสระประทุมที่ประทับของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าซึ่งสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งศึกษาพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าเป็นแบบอย่างอันดีงามของการดำเนินชีวิตและการศึกษาด้านประวัติศาสตร์ศิลปศาสตร์และวัฒนธรรม ภายในพิพิธภัณฑ์จัดแสดงเป็นสองส่วน ส่วนแรกเป็นหอนิทรรศการจัดฉายวีดิทัศน์สารคดีพระราชประวัติสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าการบูรณะซ่อมแซมพระตำหนักใหญ่และนิทรรศการเฉลิมศตพันธ์กัลยาณิวัฒนาเพื่อเทิดพระเกียรติในวาระ100 ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์รวมทั้งการจัดแสดงสิ่งของส่วนพระองค์ครั้งทรงพระเยาว์ที่เคยประทับณวังสระประทุม ส่วนที่2พระตำหนักใหญ่ซึ่งเป็นที่ประทับของสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าจัดแสดงเหตุการณ์สำคัญต่างๆรวมถึงสิ่งของเครื่องเรือนเครื่องใช้ในแต่ละห้องโดยเปิดให้เข้าชมระหว่างวันที่ 18 ธันวาคมถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 สอบถามเพิ่มเติมที่ 02 251 3999 ต่อ 503
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 5 ธันวาคม 2566 และวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาวันที่ 7 ธันวาคม 2566 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตภาวนาถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้คุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันธนาสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ